สวัสดีค่ะ ดร.สมประวิณคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
หลายคนอยากรู้นะคะว่าเศรษฐกิจไทยถือว่าผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วจริงหรือเปล่าปีนี้ปีหน้าจะเป็นอย่างไรเมื่อไหร่จะกลับมาปกตินะคะเดี๋ยวให้ทางด้านของดร.สมประวิณช่วยอธิบายให้พวกเราฟังสักเล็กน้อยเชิญค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับผมมีสไลด์มาด้วยนะครับก็ขอเปิดไปที่สไลด์หน้า12นะครับ แต่ว่า main message จาก สิ่งที่ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังวันนี้ Key takeaway มี2อย่างครับ อย่างแรกเนี่ย ผมอยากจะเรียนว่าเราก็อยู่ในที่สว่างแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้ามองไปเนี่ยมันเป็นแสงละมันคืออยู่ในที่ที่มีแสงละแต่นะครับ เรามองไม่ชัดนะเหมือนกับท่านถอดแว่นออกแล้วก็มองอยู่ในที่ที่มีแสงนะ ความหมายก็คือว่า แม้ในอยู่ในที่ที่มีแสงแล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังอยู่นะครับ ถ้าเป็นคำมันก็คงจะต้องระมัดระวังนะอยู่ในที่ที่สว่างแต่ยังต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับยังต้องมีอยู่นะครับ message ที่2เนี่ยฟังกันไปแล้วนะครับว่าภาพของโลกเนี่ย มันมี uneven หรือการฟื้นตัวไม่เท่ากันมีคนที่ฟื้นได้เร็วมีคนที่ฟื้นได้ช้าและมีคนที่ยังไม่ได้ฟื้นนะครับ นักเศรษฐศาสตร์เขาก็เรียกกันว่า K-shape นะครับมันมีขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็มีลง เหมือนกันครับในเศรษฐกิจไทยเนี่ยวันนี้ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยการฟื้นตัวในแต่ละภาคกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น main message ที่2ที่ผมจะเรียนก็คือว่า ต้อง selective นะครับแล้วผมก็เลยจะบอกเลยว่าธีมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งออกยังเป็นเรื่องการส่งออกอยู่นะครับ การขยายกำลังการผลิตที่เกี่ยวข้องกับ manufacturing ทั้งหลายมันยังไม่ใช่ภาคบริการนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่รายละเอียดกัน ขอไปหน้าที่13ครับเป็นตาราง forecast ของวิจัยกรุงศรีก่อนนะครับ รูปนี้เนี่ยเป็นตารางสรุปนะครับแต่ว่าผมขอเรียนก่อนนะครับคอลัมน์สุดท้ายเนี่ยคือปีหน้านะครับเรายัง ทำการประเมินอยู่นะครับเราจะเผยแพร่อีกรอบหนึ่งว่าตัวเลข finalize เนี่ยจริงๆเป็นเท่าไหร่แต่วันนี้เรามองที่ 3% นะครับ ปีนี้เรามอง 0.6 นะครับปีนี้ไม่ค่อยสำคัญแล้วแหละเพราะว่าวันนี้เราก็มาท้ายของปีแล้วนะครับแต่สิ่งที่อยากจะเรียนก็คือว่าจากปีนี้ไปปีหน้าเนี่ยอยากจะให้ดูบรรทัดที่4กับบรรทัดที่5ท่านจะเห็นเรื่องการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับการลงทุนภาครัฐจะยังมีความสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่า ธีมเนี่ยของการเติบโตเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยจะมาจากเรื่องการลงทุน ถามว่าเพราะอะไรอย่างแรกครับเราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ย จริงๆแล้ว GDP มันอยากจะโตได้มากกว่านี้นะผมใช้คำว่าอยากจะโตได้มากกว่านี้แต่บังเอิญสินค้าเนี่ยไม่มีขายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง capacity เนี่ยมัน constraint มันขายไม่ได้มันไม่มีรถขายไม่มีเครื่องจักรมันไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ขายนะการเต็ม capacity เหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดการลงทุนใหม่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่ค่อยกล้านะผมเรียนเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนสูงวันนี้ความไม่แน่นอนค่อยๆลดลงนะครับเพราะฉะนั้นการขยายกำลังการผลิตอาจจะเกิดขึ้นได้ในปีหน้าอันนั้นเป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ย การลงทุนใหม่เกิดขึ้นจาก เขาเรียกว่า industry transformation นะครับก็คือว่ามันมีการเปลี่ยนของสินค้าและบริการในโลกนี้นะครับเราจะเห็นตัวอย่างเช่นรถยนต์นะครับเป็นสันดาปภายในกลายเป็น EV นี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยการลงทุนมันต้องเกิดขึ้นครับเพราะว่าท่านต้องสร้าง วงของ supply chain ใหม่ นะอันที่หนึ่งคือสินค้าเนี่ยมันมีหน้าตาใหม่ ก็ไปลากการผลิต supply chain แล้วมันผมจะบอกว่ามันก็มหาศาลเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผู้ประกอบผู้เดียวนะครับแต่ว่าต้นน้ำทั้งหมดที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตนั้นต้องเปลี่ยนหมดเกิดจากการลงมันจะเกิดทำให้เกิดการลงทุนใหม่ทั้งสิ้น อันที่สองที่ตามมาอีกนะครับเรื่อง transformation เนี่ยเราเห็นว่าโลกนี้เนี่ย global value chain หรือ GVC ห่วงโซ่การผลิตโลกสมัยก่อนมีห่วงโซ่เดียวถูกไหมครับใครเก่งอะไรก็ผลิตอันนั้นแต่ในอนาคตเนี่ยวันนี้เผอิญประเทศยักษ์ใหญ่เขาทะเลาะกันเขาแยกวง ผมกำลังจะบอกว่ามันก็จะมีดีมานด์ของการลงทุนของที่หลายวงมากขึ้นนะวงอเมริกาวงจีนเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยแต่ละคนต้องการมีการผลิตของตัวเองมันก็จะเกิด demand สำหรับ investment เกิดขึ้นนะครับ มาดูบรรทัดล่างๆเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวท่านจะเห็นภาพที่ต่างกัน อันนั้นคือเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรม แต่อะไรที่เกี่ยวกับบริการผมจะเรียนว่าก็ยังไม่ค่อยดีครับ ถึงแม้เราจะมีการปรับการคาดการณ์แล้วนะครับจริงๆเลขนี้ยังเป็นเลขที่ยังไม่ได้ถูกอัปเดตนะครับ forecast ของเราเนี่ยจะเผยแพร่ในอีกสักประมาณสัก10วันแต่ผมจะเรียนว่าถึงแม้เราจะปรับขึ้นปีนี้เนี่ยจาก 150,000 มาเป็น 200,000 ปีหน้าจาก 2.5 ล้านเป็น 5 ล้านแต่ ก็ไกลครับยังไกลมากก่อนที่เทียบกับโควิดที่มีนักท่องเที่ยวประมาณ40ล้านนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับผมก็เรียนว่าตัวเลข GDP เนี่ยวันนี้เนี่ยปีหน้าเรามองที่3นะครับเป็นเท่าไหร่หลายคนถามผมผมจะเรียนว่า ไม่สำคัญเท่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเรากำลังจะบอกว่าเราจะปรับขึ้นนะจาก 3% เนี่ยกลายมาเป็น 3. something เปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึง4นะครับแต่มันเป็นตัวเลขที่ปรับขึ้นอันนั้นคือ main message ที่สำคัญขอหน้าต่อไปครับ ทีนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าเหตุผลเนี่ยที่ผมเรียนแล้วทำไมมันโตได้แต่มันอาจจะไม่ใช่ 4-5% เพราะอะไรนะครับมันโตได้เพราะรูปนี้ครับอย่างที่คุณเฟิร์นเรียนทุกท่านไปแล้วตั้งแต่แรกก็คือว่าเราฉีดวัคซีนได้ดีมากซ้ายบนเห็นนะพุ่งปรี๊ดเลยนะครับแล้วดูซ้ายล่างครับ สำคัญไปกว่าเรื่องการติดเชื้อนะครับก็คือเรื่องอัตราการเสียชีวิตนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าวันนี้เนี่ยเวลาเราดูเรื่องอัตราการติดเชื้อนี่ไม่สำคัญแล้วนะสำคัญกว่านั้นคือเสียชีวิตหรือไม่เพราะว่าวัคซีนเนี่ยไม่ได้ป้องกันให้ท่านไม่ติดนะครับแต่วัคซีนเนี่ยป้องกันไม่ให้ท่าน เสียชีวิตหรือมีความรุนแรงของ ของโรคที่ติดเข้ามา เราเห็นตัวอย่างเยอะแยะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นอัตราการเสียชีวิตน้อยลงเรื่อยๆได้ เราก็เปิดกิจกรรมได้อันนั้นเป็นสาเหตุครับว่าทำไมเนี่ยเศรษฐกิจมันอาจจะฟื้นได้ ขวามือนะครับ ถามว่ามันจะดีแบบสุดๆไหมก็ยังนะดูขวามือนี่อันนี้เราไปดูเรื่องอัตราการฉีดเป็นรายจังหวัด จะเห็นได้ว่าจังหวัดที่เขียวเนี่ยก็คือกรุงเทพเนี่ยฉีดไป 100% ทั้งเหนือนะครับมีน่านนะครับมีอัตราส่วนในประชากรอาจจะน้อยแต่อยากจะเรียนว่า มันยังมีความหลากหลายมากนะครับเราอยู่กรุงเทพเนี่ยมันยังมีความหลากหลายมากแต่ว่าก็มาถูกทางครับการฉีดวัคซีนเนี่ยฉีดจังหวัดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสูงก่อนเช่นกรุงเทพชลบุรีภาคตะวันออกเห็นไหมครับเป็นเหลืองๆนะครับภูเก็ตก็เหลืองๆนะครับงั้น แต่ว่าก็ยังไม่เร็วมากนะเพราะว่าคนเนี่ยก็จะยังเดินทางไม่ได้ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับยังมีความหลากหลายอยู่แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่ากลุ่มบางกลุ่มนะเช่นเด็กเนี่ยเราก็เห็นแล้วพอเปิดกิจกรรมปุ๊บเนี่ยในต่างประเทศก็มีเด็กที่ติดหรือกลุ่มจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆขอบประเทศก็สามารถนำเข้า การติดเชื้อเข้ามาได้เพราะฉะนั้นโตได้นะครับแต่ยัง constraint นะครับขอหน้าต่อไปครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ ใช้นโยบายอยู่กับโควิดในโลกนี้มี2ค่าย ค่ายหนึ่งก็คือ zero covid ก็คือ จำกัดกำจัดให้ได้ศูนย์มากที่สุดแต่ผมอยากจะเรียนว่าเราทำนโยบายถูกครับคืออยู่กับโควิดถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าคนไทยเนี่ยอยากอยู่กับโควิดเพราะว่าเขาคุ้นชินกับสิ่งที่เกิดขึ้นวิจัยกรุงศรีไปคำนวณครับ กราฟข้างบนเนี่ยสีเทาๆก็คือกฎที่ประกาศนะว่าท่านต้องระมัดระวังตัวแค่ไหนเข้มข้นแค่ไหนสีส้มเนี่ยก็คือพฤติกรรมคนจริงๆดูจากการเคลื่อนไหวของคนท่านจะเห็นได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยสีส้มมันสูงกว่าแปลว่ารัฐประกาศว่าห้ามไปไหนมาไหนปรากฏคนสตริกกว่ามากๆกลัวมากนะแต่ดูมาจนถึงประมาณมกราปีนี้นะครับแจน 21เนี่ย พฤติกรรมคนเปลี่ยน เส้นสีส้มเนี่ยอยู่ข้างใต้กฎที่ประกาศแปลว่าเราคุ้นชินไม่รู้ทำไมปีใหม่ปุ๊บเราบอกว่าโอเคเรา ผ่อนคลายมากกว่าละห้ามเจอก็เจอสักนิดนึงนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนว่า นโยบายที่ทำมาเนี่ยมันก็วางแผนให้เป็นแบบนี้ครับเพราะเรารู้ว่าคนไทยเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องอยู่กับโควิดให้ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็เราก็ฉีดวัคซีนให้มากขึ้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับขอหน้าถัดไปครับ มองไปในอนาคตสัญญาณดีขึ้น ทางซ้ายมือนะครับบนกับล่างเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าหลังจากที่เริ่มเปิดกิจกรรมมาตั้งแต่กลางสิงหาเนี่ยสัญญาณดีขึ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ grocery นะครับช้อปปิ้งทั้งหลายเนี่ยดีขึ้น retail ดีขึ้นข้างล่างเนี่ยร้านอาหารดีขึ้นแต่ยังไม่ดีเท่า pre covid เพราะฉะนั้น main message ของผมทางซ้ายก็คือบอกว่ากิจกรรมในประเทศดีแล้วนะเอามาดูทางขวามือคือเรื่องการท่องเที่ยววิจัยกรุงศรีไปดูครับว่าคนในโลกนี้เนี่ยและคนไทยเนี่ย search เรื่องการท่องเที่ยวของเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน ข้างล่าง นะคนทั้งโลก search ของทั้งโลกกลับมา 50% แล้ว นั่นแปลว่าการท่องเที่ยวโลกเนี่ยมีโอกาสกลับมา 50% แล้ว คนไทยดูข้างบนขวานะครับ 25% แปลว่าตอนนี้ท่องเที่ยวในประเทศยังไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบซ้ายกับขวาบอกว่ากิจกรรมในประเทศดีแต่ไม่ใช่มาจากการท่องเที่ยวแต่มาจากการจับจ่ายใช้สอยของคนไทยเองในประเทศนั่นแหละนะครับหน้าต่อไปครับ จากตรงนี้เนี่ยวิจัยกรุงศรีก็ไปคำนวณครับ ขอหน้าถัดไปนะครับ วิจัยกรุงศรีไปคำนวณครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในไตรมาสสุดท้ายนะครับหรือในระยะต่อไปของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะครับหน้าที่17นะครับ เราจะพบว่า กิจกรรมเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น นะครับแต่นะครับ main message ก็กำลังจะบอกว่ามันโตดีแหละดูขวาบนนะครับแต่มันยังไม่กลับไปที่เดิมนะมันจะค่อยๆโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะ ปลายปีเนี่ยเราจะเห็น GDP เนี่ยระดับมันต่ำกว่า pre covid ที่เกี่ยวข้องกับ retail นะครับได้ประมาณสัก 6% หน้าถัดไปครับหน้าที่18ในภาพรวมแล้วนะกล่องซ้ายกล่องขวาดูง่ายๆดูจุดข้างล่างนะครับนั่นคือความเสี่ยง เราจะเห็นชัดเจนครับว่าในไตรมาสที่3คือกล่องซ้ายไตรมาสที่4คือกล่องขวาเนี่ยจุดสีเขียวมากขึ้นปัจจัยบวกในการส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจมีมากขึ้นนะครับปัจจัยลบมีนะครับแต่ปัจจัยบวกเริ่มมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมถึงจะเรียนว่านั่นแหละเป็นสัญญาณที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มที่จะเดินขึ้นนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วครับขอหน้าถัดไปหน้าที่19ครับ ท้ายที่สุดครับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในวันพุธนี้นะครับเราก็คิดว่า นโยบายอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำครับที่ 0.5 เราคิดว่าปีนี้เนี่ยคงแน่ปีหน้าก็จะคงอยู่ทั้งปีถามว่าเพราะอะไรอย่างที่เรียนครับดีขึ้นแต่ยังไม่ดีเท่ากับ pre covid มีดีขึ้นแต่ไม่ได้ดีเท่าทุกคนเพราะฉะนั้นมาตรการผ่อนคลายทางเศรษฐกิจยังคงต้องมีอยู่นะครับถามว่าแล้วปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อวิจัยกรุงศรีห่วงไหม ยังไม่ห่วงสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยมีกลไกครับในการช่วย subsidize นะครับในการช่วยเหลือในการสกรีนไอ้เงินเฟ้อให้ออกไปเรามีเวลาครับผมคิดว่าถ้าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยค่อยๆฟื้นได้หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะพอเห็นการผ่อนคลายเรื่องนโยบายทางการเงินได้ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะคะสำหรับดร.สมประวิณ มันประเสริฐนะคะผู้บริหารสายงานวิจัยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะคะเริ่มมีคำถามเกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจไทยนับจากนี้เหมือนกันเดี๋ยวให้ดร.สมประวิณพักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วง Q&A นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์แล้วนะคะสำหรับภาพของเศรษฐกิจไทยค่ะแต่แม้จะมีปัจจัยบวกแต่ความท้าทายก็ยังมีอยู่หลายประเด็นทีเดียวนะคะส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่อาจจะไม่สำคัญเท่าอัตราการเสียชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้โฟกัสในจุดที่ถูกต้องในขณะที่หลายประเด็นที่เราต้องระวังนะคะก็คือเรื่องของการฟื้นตัวที่ไม่เท่ากันนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดความผันผวนแต่ในแง่ของการลงทุนหรือว่าการต่อยอดจากภาคเศรษฐกิจนั้นก็อาจจะเลือกแบบ selective ได้นะคะซึ่งดร.สมประวิณพูดชัดนะคะว่าปีหน้าเราน่าจะได้เห็นการลงทุนนี่แหละเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญและมีโอกาสที่จะปรับประมาณการ GDP ไทยในปีหน้าให้โตได้มากกว่า 3% ด้วยเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ